มันทำอะไรลูกกู มันทำลูกเหรอ มึ
บ่เป็นหยังนะ
งทำลูกกู มึง
คุณนา
ลูก ลูก
ลูกที่ไหนกันนี่มันตุ๊กตาถ้าเป็นเด็กก็ต้องร้องไห้แล้วสิ
ลูก ลูก ลูกลูกขอขึ้นนะขอเด้อขอขึ้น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  ขอลูกขึ้น
โอ๊ยเจ็
ลูกบ่เป็นหยังนะบ่เป็นหยังนะ
บช่วยด้วยโอ้โห เจ็
เจ็บ
บช่วยด้วยเจ็บเจ็บ เจ็บช่วยด้วย โอ้โห โอ้ยช่วยด้วยเจ็บเจ
เจ็บ็เจ็บเดี๋ยวซอยนะเดี๋ยวซอยนะเดี๋ยวซอยนะ
บโอ้โห โอ้ ยเจ็บ
ลูก
โอ้
ลูก
ยเจ็บโอ้
ลูก เดี๋ยวซอยนะ
โห
นะ
ทำอะไรลูกกู มันทำอะไรลูก
ลูกลูกลูก
มันทำลูกเหรอ มึ
บ่เป็นหยังนะ
งทำลูกกู มึง โดนแน่ จะจับมึงส่งตำรวจ
ลูกลูก
อย่าเอาฉันเข้าไปในนั้นนะไม่เอาจะไม่เข้าไป ไป ไป ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ นี่ คุณ ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันไม่ได้ฆ่าใครนะ คุณตำรวจ โอ๊ย ไอ้ผู้ชายสารเลว ทิ้งฉันไป แล้วยังจะมาแจ้งความจับฉันอีกหาว่าฉันจะไปฆ่าเก๊กมันเอง ฉันอยากตาย
ลูก
ตายไปเลยดีไหม
ลูก ลูกที่น่ารักของแม่ ลูก ลูก ลูกที่น่ารักของแม่ ลูก ลูก
ลูกฉันกำลังดิ้นอยู่
แม่ต้องอยู่ แม่ต้องอยู่เพื่อลูก ลูกตัวน้อยของแม่ ลูกตัวน้อยของแม่ ลูกตัวน้อย ลูกตัวน้อยของแม่
พ่อจ๋า แม่ของหนูอยู่ไหน แม่ยังอยู่ใช่ไหม ทำไมบอกเคยพ่อนา
ลูกเอ๋ยพ่อกำลังพาเจ้าตามหา
หนูอยาก